ลูบี้ลูฟี่วีแคสจัดไปฮะ
勝負してやるよ。
อยากดูอะไรฮะมิจี้ร่างหนึ่งใช่ไหมทุกคนอยากดูอะไร
これが
ทุกคนอยากดูอะไรครับ
俺の本当の姿だ。
โหวตเร็วคอมนี้เล่นอะไรก็ได้แตงกวามันน่ารักไม่เคยว่าพี่เลย กำหมัดอย่างเดียวไม่เคยว่าเลย อยากดูอะไรเร็วๆโหวตเร็วๆเร็วตัวยากได้หมดตอนนี้เพราะว่าเรามากับแตงกวาและสกี้ ขึ้นแกร่งทำไงครับชนะบ่อยๆเล่นศึกสุดยอดให้ติดอันดับต้นๆฮะ น้องดำมิจี้หนึ่งน้องดำหรือมิจี้หนึ่งเร็วๆเร็วเร็วโหวตน้องดำน้องดำจัดไปฮะ น้องดำมันคืออะไรวะ SG เหรอชิโอซากิ
高校は中学とは違うぞ。
ผมแม่นมากครับ <laughs> ช่วยกัน report นะ เดี๋ยวดูในเกมนะครับ ของจริง ของจริงนะของจริงนะ วันก่อนยิงจนร้องขอชีวิต วันก่อนยิงจนร้องขอชีวิตเลยฝ่ายตรงข้ามเหรอครับไม่ใช่ฮะข้างเราเองนี่แหละ <laughs> โอ้แล้วเจอฟินด้วยเจอน่าจะมันน่าจะตึงอยู่แล้วว่ามันเป็นแรงตำนานนะมันต้องเจอตำนานขึ้นไปถูกต้องไหม <laughs> โอเคไม่เป็นไรอย่าสนใจฮะ เราจะทำเป็นไม่ได้ยินกันอะไรก่อนเดี๋ยวดูน้องดำพี่นะครับน้องดำอ่ะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สายฟรีเล่นตำแหน่ง SG น่าสนใจมากๆฮะอันเนี้ยน่าสนใจมากมันจะแม่นมากๆแม่นแบบแม่นโคตรเลยฮะมิจี้ไอฮะอ้าวหวายจับบอลไม่ได้อ่อนแอ แล้วมันลบกูรุนแรงด้วยประเด็นถ้าเกิดว่าเขาไม่เจาะบ่อใต้แป้นอ่ะเขายิงไม่ลงหรอกอันเนี้ยเขาไปเจาะบ่อ ยอมยอมยอมโคตรเฟี้ยวดูพี่ดิโอ้โหเอาเรื่องจัดฮะเก๊กเลยกดหัวใจฮะฟินยังกด
参ったな。
steal ให้เลย เดินมากด steal อย่างเงี้ยเป็นการชาบูอย่างหนึ่งอะไรก่อนอุ้ยแล้วตบด้วยแล้วพี่ซวบเลยฮะ อะไรมันบินมาตบได้ไงวะ โดนพี่ฮะแล้วกดหัวใจแบบตึงๆนะ2 ลง 1ฮะ stack มาจากการโดนตบเมื่อกี้ยังไงล่ะวันหลังอย่าตบ ถ้าตบพี่ยิงลงนะ อะไรลบกูรุนแรงจะไปลงได้ยังไง
はい。
<laughs> มันเดินมองหน้าด้วยโกงปะเนี่ยลบกูรุนแรงแล้วเมื่อกี้ โคตรเฟี้ยวฮะ steal อีกแล้วเหรอระวัง steal ข้างนู้น steal เก่งจังวะ เนี่ยเจาะบ่ออีกแล้ว อย่าเจาะบ่อดิเซนโดเล่นดีๆ ลูกลงด้วยมันลงบ่อยจังวะ สวยฮะแล้วกุนแรง <laughs> มันปรับเซนโดขึ้นเหรอวะแล้วกุนแรง ยิงเลยฮะโคตรแม่นฮะ
高校は中学とは違うぞ。
stack หลอกอันนี้ไม่มี stack อะไรเลยฮะแต่ยิงลงมันเปลี่ยนวิธีนับ stack ใหม่แล้วนะตอนโดนตบ stack ไม่เคลียร์นะ stack ไม่หายฮะ stack ลดลงแต่ไม่หาย
うるせえ。
สวยฮะดี โคตรเฟี้ยว โอ้โหดูดิเฮ้ย โกงแล้ว <laughs> เนี่ยเกลียดไอ้น้องดำอย่างเงี้ยมันจะโดนตบแบบเนี้ยไอ้ไงล่ะนี่ไงล่ะมันโดนตบแบบนั้นอะ ยิงเลยฮะ ยิงเลยฮะทำไมอะรู้จักน้องดำปืนกลป่ะแล้วดูข้างเราโคตรเอาฮะ ไม้ตายพร้อมแล้ว
天才！
ตูม น้องดำปืนกลนะเนี่ยสบายสบายทำงานเป็นทีม ทำไมเซนโดมันตบไกลจังวะคือตัวอื่นมันตบไม่โดนหรอกแต่ว่าน้องดำเนี่ยมันสามารถ <laughs> แล้วกูรุนแรงน้องดำเนี่ยมันสามารถโดนตบแบบไกลๆได้ปล่อยบอลต่ำอ่ะ โดนพี่อีกรอบโคตรแม่นเลยฮะ
高校は中学とは違うぞ。
แล้วพี่เก๊กเลยดีกว่าปิดพี่ไม่อยู่หรอกพวกเนี้ยประสบการณ์น้อย โดนนะตัวฟรีอย่างโหดนะชิโอซากิปูนปูนเฮ้ยไอ้นี่3แต้มไม่ธรรมดาแล้วลงนี่ตีมือเลย2แต้มอย่างเอ้าแล้วเก็บบอลไปสวบเลยฮะแล้วยิงเลยฮะโคตรเฟี้ยวบอลได้มาฟรีฮะเพื่อนบอกไม้ตายพร้อมแล้ว
俺にパスだ。
มีไม้ตายแล้วไงใครสนฮะไปฮะลากจูนเข้าใต้แป้นเหมือนเดิมแล้วให้เพื่อน ulti อัดหน้าจูนดูฮะของจริงดู
もう手加減はいらんぞ。
ulti อัดหน้าจูนจูน ulti ขึ้นโอ้โหแล้วจูนบอก
何？
ulti ไม่ต้องฮะตบเลยเสียหลักฮะ ล่วงเลยเพื่อนล่วงเลยฮะ ฮุก นึกว่าจะไม่ฮุก
俺を信じろ。
โคตรลุ้นเลยช็อตคอกดังอยู่แต่กว่าเล่นแบบช้ามากครับพี่เสียขวัญเลยเมื่อกี้ถ้ามันส่งคืนมาพี่โกรธเลยเนี่ย ลบกูรุนแรงด้วย โดนด้วยควรระวังเตลตัวติดควร นักขวดในตำนานฮะยิงแน่นอนลูกนี้ ยิงมันยิง ดูก็รู้แล้วมันจะยิง
絶対勝つ。
ยิง <laughs> ยิงธรรมดาอยู่แล้ว Euro step ไปเวปั๊บอะไรก่อนจูนอะไรก่อนไอ้อ้วนเอ้ยไปลดน้ำหนักมาก่อน
決める。高校は中学とは違うぞ。
จะเดินออกมาตบพี่เว้ยคนละคลาส ดูพี่ด้วยตัวอย่างเล็ก อะไรลบกูรุนแรง
来い。
เฮ้ย ลบกูรุนแรงมันยิงลงทุกลูกเลย <laughs> มันบัฟเป็นโดหรือเปล่าวะ โคตรเฟี้ยว
容赦するなよ。
ดีดี โอ้โหเอาเรื่องฮะสแต็กจากการอันติมาฮะยิงไม่ลงฮะไอ้นี่ลบกูรุนแรงลงฮะ ควร นักขวดในตำนาน4 3 7คะแนนได้อยู่ ได้อยู่ถ้าลบกูรุนแรงว่าไม่ลงเราชนะขาดนะเว้ยเกมเนี้ย โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว
高校は中学とは違うぞ。
เหนื่อยจังว่าเล่นน้องดำน่ะ โกรธใจเซนโดมันโกรธแล้วแต่เซนโดอ่ะมันคือโกงอ่ะมันยิงลบกูรุนแรงลงอ่ะ เฮ้ยมันเท่มันเท่แล้วโดนมันเท่ ยิงเลยฮะบอลได้มาฟรีต้องรีบปล่อยทิ้ง
天才爆発。
โหเท่ฮะ
天才！
ตูม
このゲームは
ทำงานกันเป็นทีม
俺が制す。
บอกแล้วน้องดำมาทีเด็ด ควร
お前らをぶっ倒す。
โดนเลยฮะแตงกวารอเก็บอยู่แล้วปะวะแตงกวาบอกรับจบอยู่แล้วฮะ
まさか。ナイスプレーだ。
แล้วดูแตงกวาฮะแล้วบางทำโอ้โหแล้วพิงหลังชูดโล่งๆเน้นๆโคตรเอาฮะเดินมามองหน้าพี่ด้วยไม่ธรรมดาฮะของจริง ต้องงี้ฮะพวกเราแกร่งสุด แล้วจังหวะสองโดนอยู่แล้วฮะ
よいしょ。俺にパスだ。
จังหวะแรกดิชักกี้มันตบไม่โดนวันนี้มันปิง
俺にパスだ。
หลอก นี่เขารอจังหวะสองกันเหรอ แล้วจังหวะหนึ่งไม่ตกหรอวะลบกูรุนแรงไม่ลงละ
天才桜木、本領発揮だ。俺にパスだ。
ลบกูรุนแรงไม่ลงละ อูด ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ฉันแค่พลาดเล็กน้อยโปรดไว้ใจฉัน <laughs> บอกแล้วน้องดำมาทีเด็ดลบกูรุนแรงเป็นไงสบายสบาย ลงรัวๆเกมเนี้ยมันไม่น่าทำรบกวนรุนแรงมาเชื่อป่ะ มันน่าจะทำแบบว่ารบกวนธรรมดาคือรวมกันไปเลยรบกวนก็คือรบกวนอะไรอย่างเงี้ย รุนแรงกับธรรมดานี่ ดูไม่ออกนะรบกวนรุนแรงลงรัวๆเลย ตามเงาเซนโดร่างสองยังไงครับผมหลงตลอดเลยฮะ ต้องเปิด GPS อ่ะขนมถ้วย ถ้าเปิด GPS เราจะไม่หลงเลย อันนี้ข้างเราคลอง rebound นะครับ rebound ไป6ฝ่ายตรงข้ามอ่ะ rebound ได้แค่3นะครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวยิงทั้งคู่เนาะเซนโดร่าง2ทำใต้แป้นก็ไม่ผ่านมือรูบี้กับลูฟี่ตกไป7